สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาต่อกันที่ฟาร์มสตรอเบอรี่กันนะคะ โดยรอบนี้กันอยู่ที่ caboolture ครั้งนี้เรามาทำกับกลุ่มคนไทย โดยลงมาทำกับ contractor ที่เป็นคนไทย และก็เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนไทยค่ะ ตัวฟาร์มนั้นจะอยู่ห่างจากเมือง caboolture ขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้า นาที ซึ่งเราก็ขับรถกันขึ้นไป เราจะไปกันด้วยกันโดยใช้รถตู้ หรือบางทีก็ถ้าใครมีรถส่วนตัวก็ขับขึ้นไป ไปถึงกันแต่เช้ามืดฟ้ายังไม่ค่อยเริ่มสว่างเท่าไหร่ ในช่วงต้นซีซั่นนั้นสำหรับมือใหม่อย่างเราเขาก็จะมีการสอนงานและแนะนำว่าควรทำอย่างไรเก็บอย่างไร ก่อนอื่นเลยเราควรจะมีรถประจำตำแหน่งกันก่อนนั่นก็คือรถเข็นแบบนี้นี่เอง เป็นรถที่เอาไว้ใส่เทแล้วก็นั่งเก็บสตรอเบอรี่ก็จะเป็นการนั่งเก็บโดยเราเลือกได้ว่าจะเก็บเดินหน้าหรือถอยหลัง ก็แล้วแต่ความแข็งแรงและความถนัดของแต่ละคนนะคะ สตรอเบอรี่ส่วนมากเราจะเก็บใส่ tray ช่องข้างหน้า แต่ว่าบางคนก็ถนัดใส่ข้างๆหรือหรือว่าจะเอาไว้ข้างหลังยังไงก็แล้วแต่สะดวกในการจัดสรร สตรอเบอรี่นั้นเขาบอกว่าให้เก็บที่ค่อนข้างสีแดงมีสองขีดที่แบบ เอ่อต่ำลงมาเป็นสีขาวได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าความจริงอ่ะมันจะมีการแบบ ดูยากนิดนึง เพราะว่าเวลาเรามองจากฝั่งเนี้ยมันแดง แต่พอเราพลิกอีกฝั่งมันเป็นสีขาว แล้วก็ถ้าเกิดเราเก็บเร็วๆอ่ะยังไงมันก็มีโอกาสที่จะแบบหลุดพลาดได้ ไม่ใช่เฉพาะมือใหม่อย่างเรานะ มือแบบขาประจำเขาก็จะมีแบบมีบ้าง แต่ว่าเขาเก็บกันค่อนข้างบ่อยแล้ว ประจำแล้วเขาก็จะแบบ มีความคุ้นชินกว่าเราในการหยิบลูกที่ถูกต้อง แต่อย่างเราก็ต้องแบบ เอ่อคอยระวังคอยเก็บก็หลุดบ้างพลาดบ้างก็อาจจะมี แต่เขาก็จะมี คิว ซี คอยตรวจ ก็คือจะคอยบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะแบบนี้แบบนั้นคือแบบ เออไม่โอเคนะคอยคัดออกก็บางทีก็ถึงขั้นรวมเท เราก็จะ อืมเสียรายได้ไป เอาจริงๆเราก็เข้าใจเขานะ เพราะว่ามันเป็นงานของเขาที่ต้องคอยตรวจคอยเช็ค แต่เราก็พยายามทำให้เขาเข้าใจเราด้วยว่างานของเราก็คือได้รายได้ตามความเร็ว ก็อาจจะแบบ เออพยายามเข้าใจกัน แต่ว่าการทำงานกับคนไทยมันก็จะมีข้อแตกต่างกับการทำงานกับฝรั่งนิดนึง คือพวกฝรั่งเขาจะแบบไม่ค่อยแคร์ใครจะทำอะไรก็ทำไป อยู่ทำของยูไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออได้เท่าไหร่มันก็เรื่องของยู แต่คนไทยเขาจะแบบค่อนข้างใส่ใจกันและกันมากไปหน่อย <laughs> ก็จะมีการแบบ เออจับกลุ่มพูดถึงหรืออะไรอย่างงี้ บางทีมันก็อาจจะแบบ กดดันเราบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามทำในส่วนของเราไป คือเรายังใหม่เราก็อาจจะแบบไม่คล่องไม่ถูกต้องเท่าที่ควร แต่เราก็ค่อยๆพยายาม ก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆอาศัยความคุ้นชินเคยชิน ค่อยๆเรียนรู้กันไป ส่วนมากคนที่มีปัญหากับเราในการเก็บมากที่สุดก็จะคือ contractor หรือคนที่ contract คอยรับงานรับเงินตรงมาจากฟาร์ม โดยเขาก็จะได้เงินส่วนมากนะเขาได้เงินตามน้ำหนักแล้วเขาก็เอามาจ่ายเราตามเท เขาสิ่งที่เขาพยายามคือเขาพยายามจะให้เราเก็บต่อเทเยอะๆ แล้วเขาก็จะแบบจะได้น้ำหนักเยอะ มันก็มีช่วงหนึ่งถึงขั้นทดลองชั่งกันไปเลยว่าน้ำหนักนี้มันตามที่เขาพูดจริงหรือเปล่า ซึ่งมันก็หนักมากในตามที่เขาบอกให้เราใส่นะ ตัวสตรอเบอรี่ที่เราเก็บนั้น ส่วนมากเราจะเก็บลักษณะทั่วไปตามท้องตลาดที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะมีตัวที่แบบแปลกประหลาดเห็นแล้วแบบ เอ๊ะ มัน มันประหลาดจัง อย่างเช่น อันนี้ก็คือแบบ เอ่อ มีขนมานิดๆ น้องก็จะมีขนอยู่รอบๆ พลิ้วๆไปตามสายลมก็แบบ เออ น่ารักจัง <laughs> แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ที่เป็นแบบ อ่า มินิมอล แบบอันจิ๋วๆ เล็กๆ แบบเท่า ไม่รู้ว่าคนเขาจะใช้กินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบชิ้นใหญ่ใหญ่ไปเลย ดูแล้วมีแบบลักษณะหลากหลาย เหมือนเป็นแบบลูกแฝด ลูก double ลูกหลายๆแฝดรวมๆกันอะไรอย่างงี้ก็แบบ เออ เวลาเห็นมันก็ สวยดี <laughs> ก็แบบ เออ เห็นอะไรแปลกใหม่แล้วเราก็ชอบด้วยนะ ไอ้พวกแบบลูกใหญ่ๆพวกเนี้ย คือเวลาเก็บใส่เทมันก็จะแบบได้น้ำหนักเยอะ แต่ความจริงเขาจะขอให้เราแยก แต่ว่ามันก็แบบอาจจะมีบ้างที่แบบ เนียนๆใส่เข้าไป ถึงแม้สตรอเบอรี่ที่เราเก็บเราจะกินเมื่อไหร่ก็ได้แค่ไหนก็ได้ แต่ว่าก็ถ้าเกิดพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจ๊ะ เพราะว่าเขาก็จะมีการแบบ เออ ฉีดสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งก็อย่าไปกินเยอะเลย เอาล่ะ เรามาเข้าที่การเก็บสตรอเบอรี่กันต่อดีกว่า กลับมากลับมา ในแต่ละวันนั้นเราต้องเริ่มต้นจากการเข็นรถเข็นของเราไปยังจุดที่เขาจะมีการเก็บในวันนั้นๆ ซึ่งเขาก็จะแบบ เอ่อ บอกว่าเป็นจุดไหนอะไรยังไง บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ บางทีเราก็ต้องเข็นจากจุดที่เราจอดรถเนี่ย ข้ามทางยาวไปจนแบบไปแปลงอีกฝั่งทางด้านเหนือด้านใต้อะไรก็แบบ เออ กินแรงไปเกินครึ่งแล้วเข็นรถเข็น เมื่อเข็นเสร็จแล้วก็เอามาเข้าโล การเอาเข้าโลก็คือแบบพอคนแรกเสียบค่อมหัวโลปุ๊บ คนถัดมาก็เสียบแบบเสียบค่อมแบบไม่ให้ขารถมันซ้อนกัน ซึ่งการเก็บมันก็จะเป็นเหมือนแบบเก็บไปแล้วก็เก็บกลับอะไรประมาณนี้ ที่นี่มีสี่ต้นเราก็แบ่งคนละสองกับเพื่อนข้างโลกันไป เอาล่ะ เราเข้าโลกันเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว กำลังขานั้นเป็นสิ่งสำคัญในการเก็บสตรอเบอรี่ เพราะว่าเราต้องคอยใช้ในการขับเคลื่อนและ control รถนะคะ ซึ่งรถแต่ละคันนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้แบบตรงๆนะ คือล้อมันต้องมีการเบี้ยว ต้องมีการขยับยกปรับกันเพื่อให้มันแบบ เออ มันสามารถไปได้ทั้งโลอะไรอย่างนี้ สตรอเบอรี่ที่เราเห็นในคลิปนี้นั้นจะเป็นช่วงที่เริ่มเข้าซีซั่น และสังเกตจากเราเริ่มเห็นสตรอเบอรี่มีการขึ้นประปรายแดง ริ้วๆน่ารัก ต้นก็ยังดูใหม่ดูแบบ เออ ดู clean ดูใหม่ มีสตรอเบอรี่ขึ้นลูกก็ไม่ได้เล็กมาก อ่า นี้เป็นช่วง peak ช่วง peak นะเราแหวกมาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นแบบพวงๆกันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็จะแบบเก็บได้ค่อนข้างเยอะ ปกตินะเท เอ่อ โลนึงเราจะได้แค่แบบไม่กี่สิบเทใช่ไหม แต่ว่าช่วง peak เนี่ยคือออกแบบครึ่งโลออก ครึ่งโลออก คือถ้าไปกลับจริงๆมันก็ได้แบบเยอะเป็นแบบ double หลายเท่าเลย เพราะว่าลูกทั้งใหญ่ แล้วก็ทั้งมีแบบ เอ่อ มีให้ไม่ให้เก็บเยอะมากในแต่ละต้นหนึ่งของมัน แต่การที่จะได้โลที่แบบดีไม่ดีลูกใหญ่ลูกเล็กแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ เพราะบางทีแบบลูกเยอะแต่ลูกก็เป็นแบบ เออ เก็บไม่ค่อยได้น้ำหนักก็มี หรือบางโลอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบโลข้าง ซึ่งเป็นโลที่แท็กเตอร์เขาวิ่งกัน มันก็จะคอยสาดฝุ่นสาดอะไรเข้ามา ซึ่งลูกอ่ะมันก็คือลูกโอเค เวลาเขาแบบล้างน้ำอะไรอย่างงี้ คือมันโอเค แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเก็บไปแล้วเราเอาไปส่ง แล้วเวลาเขามองตรวจเราเขาจะรู้สึกว่าเราแบบเก็บลูกขยะมา เขาก็จะแบบไม่ได้นะ อันนี้ตีเป็นขยะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบ เออ ทั้งโลมันเป็นแบบเนี้ย จะให้หนูทำยังไงอะคะ เอาล่ะ มาเข้าสู่ความลำบากและ unlucky ของแต่ละโลกัน โลนั้นมันก็จะมีทั้งโลรก โลหญ้า โล เอ่อ แบบหญ้าสูงมาก โลที่แหว่ง โลน้ำขัง หรือว่าแบบโลไม่มีต้น โลต้นพัง โลโคลน โล เอ่อ เอ่อ แฉะเหนอะหนะ เป็นโลที่แบบเข็นไม่ไปติดลม รถไปไม่ได้ รองเท้าติด เป็นโลที่แบบแม้กระทั่งแบบต้องเดินเข็นลากเก็บเก็บเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบหลากหลายมาก คือมันก็มีโลดีนะ แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะเข้าโลแบบอย่างเงี้ยทุกวัน คือวันแต่ละวันมันจะต้องมีโลประมาณเนี้ยสุ่มเข้ามา บางทีเราแบบไม่รู้ทำไมเวลาเราได้โลโคลนอันเนี้ย เวลาแบบมาอีกรอบมันก็ชอบไปเข้าที่เดิม คือเหมือนเขาก็รันรันรันกันไปนะ พอเราเป็นคิวต่อไปเราก็จะต้องเข้าโลเนี้ย แล้วแบบ อ้าว โลเดิมอีกแล้ว อ้าว โลเดิมอีกแล้ว เหมือนเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างการเก็บนะ ณ วันนั้นที่ถ่ายเป็นวันที่แบบฝนตก เราก็แบบ เออ เก็บแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ดู น่าจะเป็นการถ่ายลงสตอรี่เนาะ ก็ขออภัยที่รูปมันเป็นแนวตั้งนะ คือแบบส่วนมากแนวตั้งจริงๆ แล้วก็แบบเก็บ คือถ้าสองมือไวกว่านี้นะ แต่อันนี้คือแบบมือนึงถือกล้องมือนึงเก็บ ฝนฟ้าอากาศ โอ๊ย ไม่รู้ว่าแบบฝนมันจะตกอะไรนักหนา คือโลก็เข้ายากอยู่แล้ว คนก็แบบอ่อนล้าหมดแรง ฝนก็ยังจะตก รถก็เข็นยาก ดู นี่อันนี้คือแบบถึงขั้นเป็นน้ำตกกันเลยทีเดียว คือมันตกอลังการมาก แต่ว่าคนไทยก็สู้นะ ก็ยังมาเก็บกันอยู่ ถ้าต่างชาตินี้คือเขาลาหยุดไม่มากันแล้ว ลมแรงก็มี สู้ตายค่ะ ดีนะไม่ปลิวไปกับลม นี่อันนี้ต้องระวังมากๆนะ อย่าทำหกเด็ดขาด เพราะว่า โอ๊ย เสียดายกว่าจะเก็บได้แต่ละเทนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เอาล่ะ นอกจากที่เราพูดถึงเรื่องการใช้รถเก็บแล้ว ไม่ใช่ทุกที่ที่เหมาะกับการใช้รถนะ เพราะว่าฟาร์มบางฟาร์มที่บางที่มันก็เหมาะแก่การเดินเก็บ การเดินถือเก็บก็แบบ เออ สะดวกสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเขาไม่มีรถให้ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นแบบต้นในอีกแบบนึง โอ้ย อันนี้นี่ต้นมันแบบอ่อนมาก มันเหมือนกับว่าตอนที่เขาปลูกเขาฝังไม่แน่นพอแล้ว ถ้าตอนเราเก็บแล้วเราแบบดึงตามน้ำหนักปกติไม่ระวังคือมันแบบเกือบจะหลุดมาทั้งต้น รากก็จะมีติดอยู่นิดนึง หรือบางทีมันก็จะหลุดขึ้นมาเลยวืบ แล้วก็ต้องแบบเอาเก็บกบๆไป อ่า นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างในที่ที่เราไม่สามารถใช้รถเก็บได้นะ ก็คือต้องเดินถือตะกร้าเก็บกันต่อไป สตรอเบอรี่ไม่ใช่เก็บอย่างเดียวนะ คือการเก็บมันจะคู่กับการตัดแต่ง ก็เราก็สามารถเลือกได้ตามสบายว่าจะใช้กรรไกรหรือว่าจะใช้เคียวแบบนี้ การตัดแต่งเขาจะบอกว่าเป็นการตัดไหล อันนี้จะแบบไม่ตัดละเอียดมากเท่าฟาร์มที่แล้ว แต่ก็จะเป็นการแบบตัดไหลถอนหญ้า อะไรที่มันยื่นๆยาวๆมาแล้วก็พยายามแบบ เออ ตัดออก คือเราจะรู้เองแหละว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไหล แล้วก็แบบ เออ จับไหล แล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยว หรือว่าใช้กรรไกรแบบเกี่ยวตัดกึกกึกกึก แล้วก็ทิ้งไว้ตามทางตามพื้นได้เลย แล้วเวลาเขาแบบจ้างเราตัดแต่งอ่ะ เขารวมถึงการถอนหญ้าด้วยนะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่า how lucky you are อีกแหละว่าเราได้โลที่แบบหญ้าเยอะหญ้าน้อยอะไร คือบางคนบางโลมันก็จะแบบหญ้าขึ้นเยอะมาก นี่ต้นยงต้นใหญ่อะไรงี้เกี่ยวหมดนะ งานตัดแต่งกิ่งนี้ก็จะมีทั้งแบบเป็นรายชั่วโมง แล้วก็เป็นรายเหมาต่อโล ถ้าเกิดว่าเป็นรายเหมานะ ไม่ได้มาถ่ายรูปแบบนี้หรอก เพราะว่าเราก็จะแบบเก็บเกี่ยวกันไวมาก อันนี้น่าจะเป็นแบบรายชั่วโมงนะ มีความชิล นี่ค่ะ เมื่อเราอยู่กันมานานแล้ว ต้นหญ้าต้นอะไรก็แบบขึ้นเยอะนะ มันไม่ใช่แบบน้อยๆ คือเท่าที่เห็นนี่คือแบบขึ้นแทรกแทบจะไม่เห็นสตรอเบอรี่แล้วอะ อันไหนสตรอเบอรี่เนี่ย อย่างกับแบบวัชพืชโล ก็แบบเก็บ คือพออันนี้มันจะเป็นช่วง ช่วงหลังๆแล้ว เป็นช่วงแบบใกล้หมดซีซั่นแล้วอะ มันก็จะแบบขึ้นเยอะ แต่ก็ยังดีที่เขาแบบแรงเล็งเห็นอันตรายก็จ้างเรามาตัดแต่ง ก็จ้างเป็นรายชั่วโมง แล้วก็แบบพวกเราก็มาตัดแต่งด้วยกัน รวมหมู่รวมคณะ ทุกคนรวมกันอยู่ไม่กี่โลแถวนี้ จะเรียกตัดแต่งก็ไม่ถูกนะ ต้องเรียกว่าถอนวัชพืช ถอนรากถอนโคนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องความพัง สิ่งที่พังบ่อยมากๆเลยก็คือถุงมือ คือแบบ มันขาดบ่อยมาก คือเราก็ไม่รู้ว่าเราเก็บรุนแรงหรือว่ายังไง คือแบบอย่างดีอย่างหนาอย่างทน ก็คือยังไงไม่เกิน สองสาม วันขาดแน่นอน ก็แบบส่วนมากเราใส่ถุงมือหลายชั้นนะ แต่ว่าเล็บเล็บอะไรอย่างงี้คือแบบมันบิ่นมันแตกตลอด แล้วข้างในความจริงเราก็ใส่แบบเนี่ยพันปกป้องพันแบบป้องกัน เพราะเราใช้ตัวนิ้วในการแบบเกี่ยวหักตึกตึกตึกอะเนาะ แล้วแบบโอ้เนี่ยคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือแบบมันสั่น มันควบคุมไม่ได้ คือบางทีแบบทำงานหนักไปเหนื่อยไปหรือว่าเครียดไปอะไรเงี้ย หมอเขาบอกว่าแบบเออมันก็ต้องพักบ้าง แต่ contractor ที่นี่เขาไม่ปล่อยเวลาพักให้เลยนะ เขาอยากให้เราทำงานทุกวันทั้งวันเต็มเวลา จะหยุดก็ยาก <laughs> ค่ะ คือแบบสั่นมากมายไม่ใช่แค่ร่างกายนะที่พัง รถคู่ใจก็พังไปเหมือนกัน ตอนนั้นคือแบบเศร้ามาก คือรถนี้เป็นรถที่แบบชอบมาก แล้วก็ตรง แล้วก็เบา คู่ใจ แล้วคือในวันหนึ่งคือแบบมันหัก หักลงไปเลย นั่งเศร้าไปหลายวันเลยแหละ อ้าว ลืมบอกไปอย่างหนึ่งเรื่องการจดบันทึกเทอะไรอย่างนี้นะ ส่วนมากเขาจะมีการจดทั้งแบบจดในระบบแล้วก็จดลงสมุดแล้วก็ทำการสรุปให้เรา แต่อย่าได้ไว้ใจจ้ะ บันทึกได้บันทึก จดตรงไหนได้จดแล้วก็เก็บไว้เก็บหลักฐานเอาไว้ เพราะว่าเราต้องคอยแบบตรวจสอบและเปรียบเทียบนะ ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ เราก็ขอไม่พูดเยอะเพราะว่าเราทำกับกลุ่มคนไทยเนาะ เขาก็ฟังภาษาไทยเราออกเราก็เขินนะคะว่าฟังวิดีโอเรา <laughs> ความจริงมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็แบบเหมือนการทำงานที่สนุกและได้ประสบการณ์นะเนาะ ก็ยังคิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ วิดีโอนี้จะเป็นแบบพี่เขาให้ถ่ายคลิปตอนที่เขาแกล้งทำเป็นล้วงของคนอื่นนะ ก็แบบขำๆ ไม่ได้แบบจริงนะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะรันวิดีโอไปเรื่อยๆนิดหน่อยก่อนที่จะบอกลากันนะ นี่น้องกบน่ารักไหม
อ้าวไปไหนแล้ว หายไปแล้วเอาอยู่นี่ เอ๊ะตัวสูงเลยตัวนิดนึง ไปไหม อ้าว มันไม่อยากไปด้วย